สวัสดีครับผมเมลบอมโอนทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะวันนี้ผมมีอาหารนะครับผม เป็นอาหารที่ผมเรียกว่าผมโตมาตั้งแต่เด็กๆนะครับผมซึ่ง อาหารมื้อนี้นะครับ ก็จะมีไข่นะครับ ผม3ฟอง แล้วก็น้ำจิ้มนะครับผม นะฮะก็ นี่เราจวดมือกันเลยนะฮะ วิธีการทำอาหารมื้อนี้นะครับง่ายๆเอาไข่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ ต้มสุก นะอยู่อ่ะปูนเอสโง่จะเอิ้นให้บาดหมูบอกแก เคยจะบอกปุ๊บวินสัตว์ล้อนะไอ้ที่จะลุตึงใจปุ๊บบอกล้อบัด กระดาษตัวน้องนี่ ฟองที่หนึ่งครับ ก็เธอจะบาดตัวเลยบัด ก็ ระนากี่หกใบเลยปวงละบัด ปวงตึกไตรอุจงานอาหารนี่ มาเนียนเยอะเลยแต่สมัยปีเดิมมีอะไรทำมาสีเมนูนี้นะเมนูเป็นเมนูที่แบบ เนี่ยเขาดอกปีสมัยเมนูที่ไม่เอาเนาะ จะลุอันนี้บัด บีมตะเปียมเมื่อยไม่แล้วก็ไอ้โกนสีบัดนี่ ไงนะ จะไงหมัดกับข้าวมื้อนี้ผมยอมรับว่าเป็นข้าวที่อร่อยมากนะฮะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะครับเตพงตึกไตรชิรสโกรย ปะนายเมียนปะนายเมียนปะนายมันเต็มอ่ะ ก็นำมาเถอะไอ้มือนะ เมนูนี้พี่น้องจะง่ายด้วยบัด เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมนูนี้นะครับ มันจะอร่อยสมคำร่ำลือตั้งแต่ผม ได้กินหรือเปล่านะครับ อาหารมื้อนี้ยอมรับว่า ไม่ต้องยอมรับหรอกผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงเคยได้กินแล้วนะครับ มันเป็นอาหารที่อร่อยจริงๆ ครับผม เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ผมนี่นะ เราบีให้มันเล็กๆนะครับบีให้มันเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผม นี่ ไข่เรามีอยู่3ฟองนะครับ โดยปกติคนเราจะมีไข่แค่2ฟอง แต่ผมมี3นะครับ นะฮะ เนี่ยตอนเนี้ยผมมีไข่อยู่3ฟองนะครับ ก็โดยปกติคนเราก็จะตามที่ผมบอกนะครับเรามีอยู่แค่2ฟองเท่านั้น ครับแต่ผมมี3นะครับผม อยากจะบอกว่ามัน อร่อยจริงๆครับพี่น้อง พวกเราก็เอาน้ำจิ้มที่เราใส่นี้ครับ ผมไม่มีช้อนนะครับพอดีไม่ได้เอาช้อนมาเอาใส่มือเรานี่แหละนะก็ขยำลงไปนะครับ หรือ น้ำจิ้มที่เราทำก็ทีลงนี้หรืออะไร จะไงนะแม่ของปูเนย นี่อย่างเงี้ย แล้วก็ขยำไปขยำเบาๆนะครับ เพราะว่าข้าว เดี๋ยวมันจะตกลงพื้นมันจะไม่อร่อยนะครับ โอ้โหครับกระเดาไปด้วย กระเดาคนะกระเดาคลัง
โอ้พริกเจ๊กก็พริกจองรถหนุ่มป้าเอ้ยรถหนุ่ม เจ๊กับพริกนะ
นั่นกี่ก็ต้องทานในพวกข้อมูลการลงทะเบียนที่เราตีบ้างที่มาเอาจุดมุ่งเองปรับจุดเธอค่ะโอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว งานยอดนี่ สูตรนี่ มือ นี่បាទមកមើល กินเสร็จก็ อย่าไปลูบหน้านะครับผม หมดแล้วบัด นี่ครับ อร่อยจริงครับพี่น้องข้าวยำไข่ ว้า มีจะไงเลยที่แบบไม่เอ้ยใบพริก ไหนเนี่ย มึง ใครขมุมัดได้บ้าง เมื่อมันจะเคย จังอันจากนี้บ้าง ใจเด็กเนี่ย กูตู้rồi mà được cái màu hộp bé như thế này cái đao khoảng em tiền bạn tự thà đi chịu một tao nữa rồi nhé.
เออ เราคลังวะ ไปเยอะ โทรศัพท์กำลังแจ้งเตือน memory ពេញอ่ะ ผมเรียกไปให้แบบนะผม memory โทรศัพท์ពេញមក។